แม่คนหนึ่งยอมทุกอย่างเพื่อลูก แต่ในวันหนึ่งลูกกลับลืมเธออย่างไม่ใยดี คุณอยากรู้ไหมว่าความรักและการเสียสละทั้งหมดของแม่ จะจบลงอย่างไร และเหตุการณ์ชักที่จะทำให้หัวใจคุณสั่นแม่คนหนึ่งยืนอยู่หน้าต่างบ้านไม้เก่า สายฝนโปรยปรายลงบนหลังคาอย่างต่อเนื่อง กลิ่นดินเปียกและใบไม้ชื้นโชยเข้ามาในห้อง แม่หันไปมองร่องรอยของความทรงจำเก่า ของเล่นไม้เล็กๆของลูกยังวางอยู่บนพื้น แต่บรรยากาศรอบตัวกลับเงียบสงัด เหมือนทุกเสียงของชีวิตหายไปหมด เธอนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ที่มุมห้อง มือสั่นเล็กน้อยจากความเหนื่อยล้า ภาพลูกชายตัวเล็กที่เธอเคยอุ้ม ลอยเข้ามาในหัวใจของเธออีกครั้ง แม่เคยตื่นเช้าเพื่อเตรียมอาหาร เคยอดหลับอดนอนเพื่อให้ลูกมีทุกอย่าง แต่วันนี้ประตูบ้านถูกปิดเงียบ ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีเสียงหัวเราะ สายตาของแม่ตกไปที่โทรศัพท์มือถือเก่า ภาพถ่ายของลูกในวัยรุ่นส่องประกายอยู่บนหน้าจอ เธอพยายามโทรหาเขาหลายครั้ง แต่เสียงตอบกลับกลับไม่ใช่ความอบอุ่น เสียงของเขาเรียบเฉยเย็นชา เหมือนเขาไม่เคยต้องการเธอเลย แม่ลุกขึ้นเดินไปที่ห้องนอน สัมผัสผ้าห่มเก่าที่ลูกเคยห่มในคืนหนาว หัวใจแม่เจ็บปวดราวกับถูกมีดกรีด ความทรงจำทั้งหมดกลับกลายเป็นน้ำแข็ง ฝนด้านนอกเริ่มแรงขึ้น ลมพัดจนประตูหน้าต่างสั่นสะท้าน เสียงฝนกระทบกระจกดังราวกับประกาศความโดดเดี่ยว เธอจ้องไปที่กระจกมองตัวเองในแสงไฟที่สลัว ตาของเธอแดงก่ำจากการกลั้นน้ำตา หัวใจแม่เต้นแรงอย่างไม่เป็นจังหวะ ทุกอย่างที่เธอเสียสละเคยเต็มไปด้วยความหวัง แต่วันนี้มันกลับว่างเปล่า ความเงียบรอบตัวเหมือนกลืนกินทุกความรัก สายฝนเริ่มหยุดแต่ความรู้สึกในใจไม่สงบ แม่หยิบกระเป๋าใบเล็กใส่จดหมายเก่า จดหมายที่เธอเคยเขียนถึงลูกแต่ไม่เคยส่ง มือของแม่สั่นขณะเปิดจดหมายออก และในคำสุดท้ายของจดหมาย มีความจริงที่เธอเก็บไว้มานาน ความลับที่ทำให้เธอทำทุกอย่างเพื่อเขา เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ประตู แม่สะดุ้งหัวใจเต้นแรง เธอหันไปเห็นเงาร่างสูงกำลังยืนอยู่ แต่เขาไม่ใช่ลูกของเธอ เขาคือคนแปลกหน้า ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มเย็นชา และในมือของเขาคือสิ่งที่แม่ไม่คาดคิดเขายื่นมือมาจับจดหมายจากมือแม่ สายตาเย็นชาที่มองมาทำให้แม่รู้สึกหนาวสั่น หัวใจแม่แทบหยุดเต้น คุณเป็นใครทำไมถึงถือสิ่งนี้ เสียงแม่สั่นพร่าพูด ชายคนนั้นยิ้มแต่ไม่ตอบคำถาม เขาเปิดจดหมายออกช้าๆ และอ่านเสียงดังชัดเจน ทุกคำที่เขาพูดเหมือนกรีดลงบนหัวใจแม่ ทุกความรักทุกการเสียสละ กลับถูกบอกว่าไม่มีค่า เขายิ้มอย่างสะใจเมื่อพูดว่า เขาไม่ต้องการคุณแล้วแม่ของเขาเก่าเกินไป น้ำตาของแม่ไหลลงบนมือที่สั่น โลกทั้งโลกเหมือนพังทลาย ฝนที่ตกหนักเมื่อครู่เหมือนกลับมาอีกครั้ง แม่รู้สึกถึงความว่างเปล่าที่กินใจ ทุกความทรงจำกลายเป็นเงามืด เสียงหัวใจแม่เต้นแรงและเจ็บปวด เหมือนถูกทิ่มแทงซ้ำๆ แม่พยายามก้าวถอยหลังแต่ร่างกายหนักอึ้ง สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นหมอกหนาทึบ ความทรมานของแม่แผ่กระจาย เสียงฝนและลมด้านนอกผสมกับเสียงหัวใจทำให้แม่รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวในโลก โลกที่ลูกชายของเธอลืมเธอไปแล้ว ชายคนนั้นวางจดหมายลงบนโต๊ะ ก้าวถอยหลังออกไปโดยไม่พูดคำใด ประตูปิดลงดังสนั่น และความเงียบกลับคืนมา แม่ยืนอยู่ตรงนั้น มองกระจกมองตัวเอง หัวใจแตกสลายแต่สายตายังคงมองหาลูก ความรักที่เธอมีสำหรับเขา ยังคงอยู่แม้เขาจะไม่ต้องการมันแม่ทรุดตัวลงบนพื้นไม้เย็น ฝนที่เพิ่งหยุดตกทำให้พื้นลื่นและเย็นจับใจ มือเธอหยิบจดหมายขึ้นมามองอีกครั้ง แต่สายตากลับเลื่อนไปที่โทรศัพท์มือถือ มีข้อความเด้งเข้ามาใหม่ แม่ใจเต้นแรงเธอรีบเปิดดู ข้อความนั้นมาจากลูกชายของเธอ แต่เนื้อหากลับทำให้เธอแทบชัก เขาเขียนว่า แม่ไม่จำเป็นอีกต่อไปผมมีชีวิตของผมแล้ว ไม่มีคำขอโทษไม่มีคำว่ารัก แม่อ่านซ้ำหลายครั้ง แต่ใจกลับรู้สึกว่างเปล่าอย่างสิ้นเชิง เสียงฝีเท้าอีกครั้งดังขึ้นจากด้านหลัง แม่สะดุ้งมองไปรอบๆบ้าน แต่บ้านเงียบสงัด ไม่มีใครอยู่เลย และทันใดนั้น กระจกหน้าต่างด้านนอกสะท้อนภาพร่างสูงของลูกชาย เขายืนมองเธอจากด้านนอก ใบหน้ามีเพียงความเย็นชา สายตาของเขาเหมือนตัดขาดความผูกพันทั้งหมด แม่ก้าวไปใกล้กระจก มือสั่นเกร็งขอบตาแดงก่ำ ฝนที่ตกก่อนหน้านี้ทำให้หน้าต่างเปียก หยดน้ำไหลลงบนแก้มแม่เหมือนน้ำตา ความจริงที่เธอเคยเชื่อมั่น ว่าลูกจะรักและจดจำความเสียสละของเธอ กลับกลายเป็นเรื่องลวง และทันใดนั้น เสียงมือถือดังขึ้นอีกครั้ง แม่เปิดดู ครั้งนี้เป็นวิดีโอจากลูกชาย เขายืนอยู่กับคนอื่น ยิ้มและหัวเราะ พูดถึงชีวิตใหม่ของเขา ชีวิตที่ไม่มีแม่อยู่เลย หัวใจแม่แตกสลายจนไม่เหลือแรง แม่ล้มลงกับพื้น ทุกความทรงจำทุกความหวัง เหมือนถูกพายุพัดไปหมด โลกที่เคยเต็มไปด้วยความรัก กลายเป็นความว่างเปล่าและความโดดเดี่ยว เธอรู้ตัวชัดเจนว่า ลูกชายของเธอได้ลืมเธอไปแล้วจริงๆ แม่นั่งก้มหน้าบนพื้นไม้ ฝนที่ซาไปแล้วทำให้ห้องเย็นจับใจ มือของแม่กอดตัวเองแน่น หัวใจเจ็บปวดราวกับถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ แต่ความคิดในหัวกลับชัดเจนขึ้น เธอไม่สามารถปล่อยให้ความเจ็บปวดนี้ทำลายชีวิตของตัวเองได้ แม่ลุกขึ้นอย่างช้าๆ มองรอบตัวบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำเก่า ทุกอย่างที่เคยมีความหมาย ตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงเงามืดของอดีต แต่สายตาของแม่เริ่มแน่วแน่ เธอต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อพิสูจน์ว่าแม้ลูกจะลืมเธอ ความรักและความเสียสละของเธอยังมีค่า แม่หยิบกระเป๋าเดินออกจากบ้าน ฝนหยุดแล้วแต่ท้องฟ้ายังครึ้ม ลมเย็นพัดใบไม้กรอบตกลงมาเต็มพื้น แม่ก้าวอย่างหนักแน่นแต่เงียบสงัด ทุกฝีเท้าก้าวไปข้างหน้า ใจเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวด แต่ก็มีความหวังเล็กๆแฝงอยู่ เมื่อถึงหน้าประตูบ้านลูกชาย แม่หยุดยืน มองร่างเขาที่ยืนอยู่กับเพื่อน ความอบอุ่นความทรงจำเก่ากลับมาเป็นเปลวไฟในใจ แม่ดึงจดหมายเก่าออกมาอีกครั้ง และตะโกนด้วยเสียงที่สั่นเครือแต่เต็มไปด้วยพลัง ลูกแม่ทำทุกอย่างเพื่อลูก เสียงนั้นดังทะลุฝนและลม แต่ลูกชายเพียงมองแม่ด้วยสายตาเฉยชา เหมือนคนแปลกหน้า หัวใจแม่แตกสลายอีกครั้ง แต่สายตาและคำพูดของเธอทำให้บางสิ่งในใจของเขากระเพื่อม ลูกชายก้าวถอยหลัง และทันใดนั้น เพื่อนของเขาพูดอะไรบางอย่างเบาๆทำให้เขาชะงัก สายตาของเขาหันมามองแม่อีกครั้ง ความเงียบปกคลุม ลมพัดแรงใบไม้กรอบลอยฟุ้ง และความจริงบางอย่างเริ่มปรากฏ สิ่งที่ลูกชายไม่เคยรู้ คือสิ่งที่แม่ทำทั้งหมด ไม่ได้เพื่อตัวเองแต่เพื่อลูก สายตาของลูกชายหยุดนิ่ง หัวใจเขาเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว ใบไม้กรอบปลิวตามลม เหมือนประกาศความจริงที่เขาไม่เคยสนใจ แม่ก้าวเข้าใกล้ มือสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง ลูกทุกครั้งที่แม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูก เสียงแม่สะท้อนราวกับฟ้าผ่า ลูกชายเริ่มสับสน ความรู้สึกผิดและความเจ็บปวดกลับเข้ามาพร้อมกัน แต่เขายังไม่สามารถพูดอะไรได้ หัวใจเขาแน่นอึดอัด และสายตาของแม่ทำให้เขาต้องยอมรับ แม่ยื่นจดหมายและของบางอย่างในมือ ของที่เคยเป็นความทรงจำของลูก แต่เขาไม่เคยให้ความสำคัญ สายฝนหยดลงบนพื้นข้างหลังแม่ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดเวลา ลูกชายค่อยๆรับของในมือแม่ มือเขาสั่นสะท้าน อ่านเนื้อหาที่แม่ทุ่มเทเขียนทุกตัวอักษร น้ำตาเริ่มไหล แต่ความเจ็บปวดก็ยังอยู่ เขารู้ว่าเขาลืมแม่ไปหมดสิ้น ความรักและความเสียสละที่แม่ทำ เขาไม่เคยเข้าใจจนถึงวันนี้ แม่ก้าวถอยหลัง แต่ยังมองลูกชายอย่างสงบ สายฝนลูบไล้ใบหน้าแม่ เหมือนน้ำตาและความทรงจำของเธอผสมรวมกัน ลูกชายทรุดตัวลง กอดตัวเองด้วยความเสียใจ หัวใจแตกสลายเพราะความจริง และในวินาทีนั้น เขาเข้าใจอย่างเต็มตา ว่าแม่คือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขา แต่ตอนนี้สายเกินไปแม่ยืนมองลูกชายที่นั่งทรุดอยู่บนพื้น ฝนเริ่มซาใบไม้กรอบลอยไปตามลม ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด หัวใจแม่รู้สึกหนักอึ้งแต่ก็สงบในเวลาเดียวกัน เธอถอนหายใจลึก มือที่เคยโอบกอดลูกแน่น ตอนนี้ว่างเปล่า แม่รู้ว่าแม้จะรักเขามากเพียงใด ก็ไม่สามารถบังคับให้เขาจดจำและรักเธอได้ แม่ก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ ออกจากบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ฝนและลมช่วยลบเงาอดีตบางส่วน แต่ความเจ็บปวดยังคงอยู่ในใจ แม่หยุดยืนตรงทางเดิน มองลูกชายอีกครั้ง ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความเสียใจและน้ำตา แต่ความเสียใจนั้นมาช้าเกินไป แม่เดินต่อไปในความมืดและเงียบ ไม่หันหลังกลับ หัวใจเจ็บปวดแต่แน่วแน่ เธอรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงบางครั้งต้องปล่อยไป แม้จะเจ็บปวดที่สุด เสียงฝีเท้าของแม่เงียบลงท่ามกลางสายลม ฝนที่เหลืออยู่หยดลงบนพื้น โลกทั้งโลกเหมือนสั่นสะเทือนในใจเธอ แต่แม่ยังคงก้าวไปข้างหน้า เพราะแม้ลูกจะลืม เธอยังมีชีวิตให้เดินต่อ และความรักที่แม่ให้ยังคงอยู่ ไม่ว่าสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลง แม้จากไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความทรงจำและความเจ็บปวด โลกไม่เหมือนเดิมสำหรับเธอ แต่หัวใจแม่ยังแข็งแรง แม้ความรักจะถูกลืม แม้ลูกจะไม่รู้ค่า แม่ยังคงเป็นแม่ที่สุดของชีวิตแม่คนหนึ่งยืนอยู่หน้าต่างบ้านไม้เก่า สายฝนโปรยปรายลงบนหลังคาอย่างต่อเนื่อง กลิ่นดินเปียกและใบไม้ชื้นโชยเข้ามาในห้อง แม่หันไปมองร่องรอยของความทรงจำเก่า ของเล่นไม้เล็กๆของลูกยังวางอยู่บนพื้น แต่บรรยากาศรอบตัวกลับเงียบสงัด เหมือนทุกเสียงของชีวิตหายไปหมด เธอนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ที่มุมห้อง มือสั่นเล็กน้อยจากความเหนื่อยล้า ภาพลูกชายตัวเล็กที่เธอเคยอุ้ม ลอยเข้ามาในหัวใจของเธออีกครั้ง แม่เคยตื่นเช้าเพื่อเตรียมอาหาร เคยอดหลับอดนอนเพื่อให้ลูกมีทุกอย่าง แต่วันนี้ประตูบ้านถูกปิดเงียบ ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีเสียงหัวเราะ สายตาของแม่ตกไปที่โทรศัพท์มือถือเก่า ภาพถ่ายของลูกในวัยรุ่นส่องประกายอยู่บนหน้าจอ เธอพยายามโทรหาเขาหลายครั้ง แต่เสียงตอบกลับกลับไม่ใช่ความอบอุ่น เสียงของเขาเรียบเฉยเย็นชา เหมือนเขาไม่เคยต้องการเธอเลย แม่ลุกขึ้นเดินไปที่ห้องนอน สัมผัสผ้าห่มเก่าที่ลูกเคยห่มในคืนหนาว หัวใจแม่เจ็บปวดราวกับถูกมีดกรีด ความทรงจำทั้งหมดกลับกลายเป็นน้ำแข็ง ฝนด้านนอกเริ่มแรงขึ้น ลมพัดจนประตูหน้าต่างสั่นสะท้าน เสียงฝนกระทบกระจกดังราวกับประกาศความโดดเดี่ยว เธอจ้องไปที่กระจกมองตัวเองในแสงไฟที่สลัว ตาของเธอแดงก่ำจากการกลั้นน้ำตา หัวใจแม่เต้นแรงอย่างไม่เป็นจังหวะ ทุกอย่างที่เธอเสียสละเคยเต็มไปด้วยความหวัง แต่วันนี้มันกลับว่างเปล่า ความเงียบรอบตัวเหมือนกลืนกินทุกความรัก แม่หยิบกระเป๋าใบเล็กใส่จดหมายเก่า จดหมายที่เธอเคยเขียนถึงลูกแต่ไม่เคยส่ง มือของแม่สั่นขณะเปิดจดหมายออก และในคำสุดท้ายของจดหมาย มีความจริงที่เธอเก็บไว้มานาน ความลับที่ทำให้เธอทำทุกอย่างเพื่อเขา เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ประตู แม่สะดุ้งหัวใจเต้นแรง เธอหันไปเห็นเงาร่างสูงกำลังยืนอยู่ แต่เขาไม่ใช่ลูกของเธอ เขาคือคนแปลกหน้า ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มเย็นชา และในมือของเขาคือสิ่งที่แม่ไม่คาดคิด เขายื่นมือมาจับจดหมายจากมือแม่ สายตาเย็นชาที่มองมาทำให้แม่รู้สึกหนาวสั่น หัวใจแม่แทบหยุดเต้น คุณเป็นใครทำไมถึงถือสิ่งนี้ เสียงแม่สั่นพร่าพูด ชายคนนั้นยิ้มแต่ไม่ตอบคำถาม เขาเปิดจดหมายออกช้าๆ และอ่านเสียงดังชัดเจน ทุกคำที่เขาพูดเหมือนกรีดลงบนหัวใจแม่ ทุกความรักทุกการเสียสละ กลับถูกบอกว่าไม่มีค่า เขายิ้มอย่างสะใจเมื่อพูดว่า เขาไม่ต้องการคุณแล้วแม่ของเขาเก่าเกินไป น้ำตาของแม่ไหลลงบนมือที่สั่น โลกทั้งโลกเหมือนพังทลาย ฝนที่ตกหนักเมื่อครู่เหมือนกลับมาอีกครั้ง แม่รู้สึกถึงความว่างเปล่าที่กินใจ ทุกความทรงจำกลายเป็นเงามืด เสียงหัวใจแม่เต้นแรงและเจ็บปวด เหมือนถูกทิ่มแทงซ้ำๆ แม่พยายามก้าวถอยหลังแต่ร่างกายหนักอึด สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นหมอกหนาทึบ ความทรมานของแม่แผ่กระจาย เสียงฝนและลมด้านนอกผสมกับเสียงหัวใจทำให้แม่รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวในโลก โลกที่ลูกชายของเธอลืมเธอไปแล้ว สายตาของลูกชายหยุดนิ่ง หัวใจเขาเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว ใบไม้กรอบปลิวตามลม เหมือนประกาศความจริงที่เขาไม่เคยสนใจ แม่ก้าวเข้าใกล้ มือสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง ลูกแม่ทำทุกอย่างเพื่อลูก เสียงนั้นดังทะลุฝนและลม ลูกชายเริ่มสับสน ความรู้สึกผิดและความเจ็บปวดกลับเข้ามาพร้อมกัน แต่เขายังไม่สามารถพูดอะไรได้ หัวใจเขาแน่นอึดอัด และสายตาของแม่ทำให้เขาต้องยอมรับ แม่ยื่นจดหมายและของบางอย่างในมือ ของที่เคยเป็นความทรงจำของลูก แต่เขาไม่เคยให้ความสำคัญ สายฝนหยดลงบนพื้นข้างหลังแม่ทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดเวลา ลูกชายค่อยๆรับของในมือแม่ มือเขาสั่นสะท้าน อ่านเนื้อหาที่แม่ทุ่มเทเขียนทุกตัวอักษร น้ำตาเริ่มไหล แต่ความเจ็บปวดก็ยังอยู่ เขารู้ว่าเขาลืมแม่ไปหมดสิ้น ความรักและความเสียสละที่แม่ทำ เขาไม่เคยเข้าใจจนถึงวันนี้ แม่ก้าวถอยหลัง แต่ยังมองลูกชายอย่างสงบ สายฝนลูบไล้ใบหน้าแม่ เหมือนน้ำตาและความทรงจำของเธอผสมรวมกัน ลูกชายทรุดตัวลง กอดตัวเองด้วยความเสียใจ หัวใจแตกสลายเพราะความจริง และในวินาทีนั้น เขาเข้าใจอย่างเต็มตา ว่าแม่คือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขา แต่ตอนนี้สายเกินไป แม่ถอนหายใจลึก มือที่เคยโอบกอดลูกแน่น ตอนนี้ว่างเปล่า เธอรู้ว่าแม่จะรักเขามากเพียงใด ก็ไม่สามารถบังคับให้เขาจดจำและรักเธอได้ แม่ก้าวถอยหลัง ออกจากบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ฝนและลมช่วยลบเงาอดีตบางส่วน แต่ความเจ็บปวดยังคงอยู่ในใจ แม่หยุดยืนตรงทางเดิน มองลูกชายอีกครั้ง ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความเสียใจและน้ำตา แต่ความเสียใจนั้นมาช้าเกินไป แม่เดินต่อไปในความมืดและเงียบ ไม่หันหลังกลับ หัวใจเจ็บปวดแต่แน่วแน่ เธอรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงบางครั้งต้องปล่อยไป แม้จะเจ็บปวดที่สุด เสียงฝีเท้าของแม่เงียบลงท่ามกลางสายลม ฝนที่เหลืออยู่หยดลงบนพื้น โลกทั้งโลกเหมือนสั่นสะเทือนในใจเธอ แต่แม่ยังคงก้าวไปข้างหน้า เพราะแม้ลูกจะลืม เธอยังมีชีวิตให้เดินต่อ และความรักที่แม่ให้ยังคงอยู่ ไม่ว่าสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลง แม้จากไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความทรงจำและความเจ็บปวด โลกไม่เหมือนเดิมสำหรับเธอ แต่หัวใจแม่ยังแข็งแรง แม้ความรักจะถูกลืม แม้ลูกจะไม่รู้ค่า แม่ยังคงเป็นแม่ที่สุดของชีวิตแม่คนหนึ่งยืนอยู่หน้าต่างบ้านไม้เก่า สายฝนโปรยปรายลงบนหลังคา กลิ่นดินเปียกและใบไม้ชื้นลอยเข้ามาในห้อง แม่มองของเล่นไม้เล็กๆของลูก หัวใจเธอเต็มไปด้วยความทรงจำ แต่รอบตัวเงียบสงัด เหมือนโลกหยุดหมุน แม่ลุกขึ้นเดินไปที่โทรศัพท์ โทรหาลูกหลายครั้ง แต่เสียงตอบกลับกลับเย็นชา เหมือนไม่เคยต้องการเธอเลย หัวใจแม่เจ็บปวดราวถูกมีดกรีด ทุกสิ่งที่เสียสละเพื่อเขา กลับถูกลืม แม่หยิบจดหมายเก่า จดหมายที่เขียนทุกคำด้วยรักและความหวัง แต่ไม่เคยส่ง และในจดหมายซ่อนความลับของความรักแม่ เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ แม่สะดุ้งมองไปที่ประตู แต่ไม่มีใครอยู่ ความเงียบปกคลุม หัวใจแม่เริ่มหนักอึ้ง เธอรู้แล้วว่าลูกชายของเธอลืมเธอไปแล้วจริงๆ สายตาของลูกชายหยุดนิ่ง หัวใจเขาเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว ใบไม้กรอบปลิวตามลม แม่ก้าวเข้าใกล้ มือสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง ลูกแม่ทำทุกอย่างเพื่อลูก เสียงดังทะลุฝนและลม ลูกชายสับสน ความรู้สึกผิดและความเจ็บปวดเข้ามาพร้อมกัน แต่พูดอะไรไม่ออก แม่ยื่นจดหมายและของบางอย่างในมือ ลูกชายค่อยๆรับ อ่านเนื้อหาที่แม่ทุ่มเทเขียนทุกตัวอักษร น้ำตาไหลออกมา แต่ความเสียใจมาช้าเกินไป แม่ถอนหายใจลึก มือที่เคยโอบกอดลูกแน่น ตอนนี้ว่างเปล่า เธอรู้ว่าไม่สามารถบังคับให้ลูกจำและรักเธอได้ แม่ก้าวถอยหลัง ออกจากบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ฝนและลมช่วยลบเงาอดีตบางส่วน แต่ความเจ็บปวดยังคงอยู่ในใจ แม่หยุดยืนตรงทางเดิน มองลูกชายอีกครั้ง ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ความเสียใจมาช้าเกินไป แม่เดินต่อไปในความมืด ไม่หันหลังกลับ หัวใจเจ็บปวดแต่แน่วแน่ เธอรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงบางครั้งต้องปล่อยไป แม้จะเจ็บปวดที่สุด เสียงฝีเท้าของแม่เงียบลง โลกทั้งโลกเหมือนสั่นสะเทือน แต่แม่ยังคงก้าวไปข้างหน้า เพราะแม้ลูกจะลืม เธอยังมีชีวิตให้เดินต่อ และความรักที่แม่ให้ยังคงอยู่ ไม่ว่าสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลง แม้จากไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความทรงจำและความเจ็บปวด โลกไม่เหมือนเดิมสำหรับเธอ แต่หัวใจแม่ยังแข็งแรง แม้ความรักจะถูกลืม แม้ลูกจะไม่รู้ค่า แม่ยังคงเป็นแม่ที่สุดของชีวิต ช่วงที่หนึ่งบรรยายบรรยากาศและความทรงจำ แม่คนหนึ่งยืนอยู่หน้าต่างบ้านไม้เก่า สายฝนโปรยปรายลงบนหลังคา กลิ่นดินเปียกและใบไม้ชื้นลอยเข้ามาในห้อง แม่มองของเล่นไม้เล็กๆของลูก หัวใจเธอเต็มไปด้วยความทรงจำ แต่รอบตัวเงียบสงัด เหมือนโลกหยุดหมุน แม่ลุกขึ้นเดินไปที่โทรศัพท์ โทรหาลูกหลายครั้ง แต่เสียงตอบกลับกลับเย็นชา เหมือนไม่เคยต้องการเธอเลย หัวใจแม่เจ็บปวดราวถูกมีดกรีด ทุกสิ่งที่เสียสละเพื่อเขา กลับถูกลืม แม่หยิบจดหมายเก่า จดหมายที่เขียนทุกคำด้วยรักและความหวัง แต่ไม่เคยส่ง และในจดหมายซ่อนความลับของความรักแม่ ช่วงที่สอง จุดตึงเครียดและความชัก เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ แม่สะดุ้งมองไปที่ประตู แต่ไม่มีใครอยู่ ความเงียบปกคลุม หัวใจแม่เริ่มหนักอึ้ง เธอรู้แล้วว่าลูกชายของเธอลืมเธอไปแล้วจริงๆ สายตาของลูกชายหยุดนิ่ง หัวใจเขาเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว ใบไม้กรอบปลิวตามลม แม่ก้าวเข้าใกล้ มือสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง ลูกแม่ทำทุกอย่างเพื่อลูก เสียงดังทะลุฝนและลม ลูกชายสับสน ความรู้สึกผิดและความเจ็บปวดเข้ามาพร้อมกัน แต่พูดอะไรไม่ออก แม่ยื่นจดหมายและของบางอย่างในมือ ลูกชายค่อยๆรับ อ่านเนื้อหาที่แม่ทุ่มเทเขียนทุกตัวอักษร น้ำตาไหลออกมา แต่ความเสียใจมาช้าเกินไปแม่ถอนหายใจลึก มือที่เคยโอบกอดลูกแน่น ตอนนี้ว่างเปล่า เธอรู้ว่าไม่สามารถบังคับให้ลูกจำและรักเธอได้ แม่ก้าวถอยหลัง ออกจากบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ฝนและลมช่วยลบเงาอดีตบางส่วน แต่ความเจ็บปวดยังคงอยู่ในใจ แม่หยุดยืนตรงทางเดิน มองลูกชายอีกครั้ง ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ความเสียใจมาช้าเกินไป แม่เดินต่อไปในความมืด ไม่หันหลังกลับ หัวใจเจ็บปวดแต่แน่วแน่ เธอรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงบางครั้งต้องปล่อยไป แม้จะเจ็บปวดที่สุด เสียงฝีเท้าของแม่เงียบลง โลกทั้งโลกเหมือนสั่นสะเทือน แต่แม่ยังคงก้าวไปข้างหน้า เพราะแม้ลูกจะลืม เธอยังมีชีวิตให้เดินต่อ และความรักที่แม่ให้ยังคงอยู่ ไม่ว่าสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลง แม้จากไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความทรงจำและความเจ็บปวด โลกไม่เหมือนเดิมสำหรับเธอ แต่หัวใจแม่ยังแข็งแรง แม้ความรักจะถูกลืม แม้ลูกจะไม่รู้ค่า แม่ยังคงเป็นแม่ที่สุดของชีวิตแม่เดินผ่านถนนเล็กๆที่เงียบสงัด ฝนหยุดแล้วแต่สายลมยังพัดเบาๆ เธอหันไปมองบ้านหลังเก่าที่เต็มไปด้วยความทรงจำ หัวใจยังเจ็บปวดแต่ความรู้สึกหนักอึ้งเริ่มค่อยๆคลายลง แม่ก้มลงหยิบก้อนหินเล็กๆจากทางเดิน โยนมันลงในแอ่งน้ำข้างทาง กระเพื่อมเป็นวงกลมเล็กๆ เหมือนทุกความทรงจำและความเสียสละของเธอกำลังค่อยๆกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ แม่ยิ้มบางๆให้กับตัวเอง แม้ลูกจะลืมเธอไปแล้ว แม้ความรักของเธอไม่ได้รับการตอบแทน แม่ยังมีชีวิตมีความหวัง และมีความเข้มแข็งที่จะก้าวต่อไป ลมพัดผ่านใบไม้ ฝนที่เหลืออยู่บนพื้นสะท้อนแสงแดดอ่อนๆ แม่หายใจลึก ความเจ็บปวดยังอยู่แต่หัวใจเริ่มสงบ แม่ก้าวเดินต่อไป ด้วยความรักที่ไม่สิ้นสุด และความหวังว่าวันหนึ่งลูกจะเข้าใจ แม้จะสายไปแล้วก็ตาม แม้จากไปในความเงียบ แต่ความรักของเธอยังคงอยู่ เป็นบทเรียนของชีวิต และเป็นแสงสว่างเล็กๆในความมืด แม่ยังคงเป็นแม่ที่สุดของชีวิต